โน่ น่ากินมาก อืม อยากเข้าไปค่ะ แล้วก็ใส่เป็นที่เนี่ยมันสวยไงมันน่าอยู่มันไม่ค่อยอันตรายเท่าโซนอื่น มีแต่คนรวยอยู่โซนเนี้ยคอนโดอะไรราคาแพงมากความเหลื่อมล้ำประเทศนี้ก็คือเกิน คนรวยก็คือรวย high-end อยู่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ คนจนก็คืออยู่ฟาเวล่าอยู่สลัม น้ำไฟ ลำบากลำบากชีวิต อุ้ยอุ้ยปลาบินมึง ทุกคนมันเจอคาปิบาร่าด้วยนี่ ตั้งแต่กูเกิดมากูยังไม่เคยเคยบีเจอคาปิบาร่าท่ามกลางแบบ its natural habitat อะ Ah tá. Quanto? É no Chile. ขวดละพันเดียวเท่านั้นทุกคนไวน์จากชิลีสามร้อยเรียวหรือว่ามันสองพันสองร้อยบาท เป็นเซ็ต สองพันนี่คือแพงนะเอาจริงๆแซลมอนสองชิ้น ขนมหวานนี้นะครับ ชื่อว่าสวัสดีเออ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่ใครพูดว่า one drink อย่าไปรับคำท้าหรือว่าอย่าไปอย่าไปค่ะ เพราะ one drink มันไม่มีอยู่จริง โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้นะครับซึ่งกิจจะพาทุกคนไปอารมณ์แบบ farmer market หรือว่าเกษตรแฟร์นะครับ ที่เมืองริโอเดจาเนโรเขาเรียกว่า Babilônia Feira Hype หรือว่าบาบิลอนอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ใช่ซาวน่านะคะอย่าเข้าใจผิดค่ะ บาบิโลเนียนี่ที่แปลว่าบาบิโลเนียจริงๆอะค่ะ ที่ไม่ใช่แปลว่าบาบิลอนสีลมอะค่ะ โอเค อืมอืม โอ้ยเจีย ก็นี่นะครับเราเรียก Uber กันไป เดี๋ยวให้ดูนี่ข้างหน้า Uber มารับหน้าตึกเลยประมาณนี้ นี่ให้ดูวิวสวยไหม จากหน้าบ้านน่ะจะลงมาให้ดูนะ Babilônia Feira Hype กำลังมุ่งหน้ากันไปแล้วครับ ก็ระหว่างทางก็คือบรรยากาศดีมากทุกคน Amazing บราซิลมากๆนะคะ นี่ฉันแบบว่าการท่องเที่ยวบราซิลต้องจ้างฉันไปโปรโมทแล้วเนี่ยฉันโปรโมทประเทศบราซิลให้ขนาดนี้นะทั้งผู้ชายงานดี มีสถานที่สวยๆเยอะธรรมชาติสวย มี diversity สัตว์ป่าหลากหลาย นี่นะครับ ระหว่างทาง ก็จะมีวิวแบบว่าสวยงามมาก มีเขาเรียกว่าไง Cristo Redeemer นะครับ หรือว่า Cristo Redentor ภาษาโปรตุเกสวันละคำนะครับคำว่า Feira หรือว่า Farmer Market ถ้าแปลเป็นภาษา เอ่อ Spanish ใช่ไหมก็ Feria La Feria นี่เป็นไง วันหนึ่งได้ได้ได้คำศัพท์ไปด้วยไปเที่ยวด้วย ความรู้ก็มาค่ะ เออ educational channel แล้วหนึ่ง นี่ ดอก
Já avisa logo pra ele.
สรุปว่าปิดค่ะ นี่นะคะ ไม่มีอะไรเลยชีวิต ไม่เป็นไรเดี๋ยวพามาใหม่อาทิตย์หน้า สรุปว่า mission fail จะมาเดิน
Hum, o que aconteceu?
เฮ้ย Nossa, é aqui mesmo.
Falei, é, olha ali, ó.
Meu Deus. ทุกคนปกติตรงเนี้ยมันจะเป็นสถานที่จัดงานนะเป็นว่าอาถ่ายให้ดูตอนนี้ก่อนละกันนะ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าฉันจะพามาใหม่ตอนที่แบบว่าเขาจัดงานยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Zenki The Hunter คิดไหม Vista boa นะนี่ตอนนี้เราก็อยู่ที่ลาโกวานะครับ ซึ่งเป็นแบบ lake ที่ประเทศบราซิลในเมืองริโอเดจาเนโร เป็นทะเลสาบที่ใหญ่มากแล้วก็วิวดีเป็นแบบโซนไฮโซ คือจริงๆอ่ะฉันจะมา feira ตรงเนี้ยแต่มันปิดไง ฉันก็เลยอ่ะเดี๋ยวพามาวันอื่นนะคะ ตรงตรงนี้ก็สวยเหมือนกัน ชื่อว่าลาโกอ่ะ เป็นแบบว่าโซนไฮโซค่ะ คอนโดอะไรราคาแพงมาก ที่เนี่ยมันสวยไงมันน่าอยู่มันไม่ค่อยอันตรายเท่าโซนอื่น มีแต่คนรวยอยู่โซนเนี้ยลาโกอ่ะเห็นไหมบรรยากาศดีติดริมแม่น้ำเห็นวิวแบบว่าพระเยซูแบบ Christ the Redeemer ตรงนั้นด้วย เห็นไหมก็มีแบบว่าครอบครัวครอบครัวอะไรเงี้ยปั่นจักรยานเล่น โซนคนรวยค่ะ ความเหลื่อมล้ำประเทศนี้ก็คือ เกิน คนรวยก็คือรวย high-end อยู่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ คนจนก็คืออยู่ฟาเวล่าอยู่สลัม น้ำไฟ ลำบากลำบากชีวิต ก็จะบอกว่าห้ามพลาดจริงๆทุกคน เพราะว่า feira เนี้ยหรือว่า farmer market เนี้ยหรือว่างานเกษตรแฟร์ที่เนี่ย มันหลากหลายมาก มันมีเสื้อผ้าสวยงามแบบว่าเอ่อ handicraft ผลิตภัณฑ์แบบที่คนทำเองจากมือเป็น homemade handmade มีทั้งเสื้อผ้าแบบพื้นเมืองที่นี่สวยงามมาก อาหารแบบหลากหลาย มีของทุกแบบทวีปบนโลกใบนี้เลย เพราะว่าประเทศบราซิลเนี่ยมี immigrant ที่แบบว่า อพยพมาจากทั่วโลกนะครับ ความหลากหลายทางแบบว่าวัฒนธรรมภาษาการใช้ชีวิตและผู้คนน่ะมันหลากหลายสุดๆ เพราะฉะนั้นอาหารการกินหรือว่าเสื้อผ้าที่เขาแต่งแบบทุกสิ่งอย่างอ่ะ มันจะหลากหลายมากไม่เหมือนกันเลย เออ มีก็มีคนมาปั่นจักรยานเล่นมันจะมีแบบว่า cycling lane นะครับที่นี่ เป็นแบบว่าเลนให้จักรยานปั่น
Pra academia.
Vem, a gente, eu vamos ver. A gente precisa voltar na academia.
Ai, olha. Nossa,
Nossa, sério, eu tô sentindo muito fraco.
São Paulo também. Nossa,
ก็นางบอกว่าอาทิตย์หน้านะคะ จะกลับไปเล่นยิมแล้ว เนื่องจากอาทิตย์นี้ พวกเราสองคนทั้ง gay pride ทั้งงานแบบมีเพื่อนมาจาก ยู เอส เอ หลายคนมาก เละเทะมากชีวิตไม่ได้เราต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราดูแลตัวเองดีเนี่ย เราก็จะได้ไปได้ดูแลคนอื่นด้วย แล้วคนรอบตัวเราก็จะแบบ healthy ตาม จริงๆก็คือเหมือนกับว่า ชีวิตอะมันต้องมีbalance ดีๆไว้ออกกำลังกายกินอาหารที่มันมีประโยชน์ ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขออกไปดูโลกกว้าง แล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา
nossa, tá lindo.
สวยมาก ลาโกวา ตึ๊ดตึ๊ด นี่ข้างๆก็จะเป็นแบบว่า security เป็นโรงเรียนเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นที่ฝึกความปลอดภัยการรักษาความปลอดภัย ที่ฝึกการรักษาความปลอดภัย นี่ตรงนี้มีไกปิบาร่าด้วยมึง แต่คือประเด็นคืออะไรรู้ปะ กูมาสิบรอบแล้วกูไม่เคยเจอคาปิบาร่าสักทีแอลฟิโล ผู้ชายแซบค่ะโอ้ยน้องหมาน่ารักมึงหน้าเหมือนหมาเก่ากูเลยหมา Golden Retriever นี่ น่ารักมาก โอ้ย หามากินแบบอะไรกัน outdoor คนแล้วก็ social life ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับคนที่นี่ดูแล้วก็จะมีเด็กเล่นนู่น มานั่ง ขึ้นขึ้นลงลง อยู่ตรงโน้นนะคะ ให้บรรยากาศเหมือนมาเดินเล่นริมทะเลแต่นี้ไม่ใช่ทะเลนะนี่คือลาโกวานี่เป็น lake เอ้า Bebê não tem como entrar. Ui. Não, não dá. Senão a gente precisa. นี่ฉันอยากจะเข้าพาเข้าไปดูแบบว่าเฮลิคอปเตอร์ตรงนี้อุ้ยจะมีระบบเซ็นเซอร์อะไรแบบว่าช็อตอัตโนมัติอะไรอย่างงี้ป่าวะ กูกลัว อย่าช็อตกูนะเอามือยื่นเข้าไปได้ไหมไม่มีระบบตัดอัตโนมัติเลยใช่ไหม ชิง ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นสรุปก็คือไม่อนุญาตให้ถ่ายค่ะ <laughs> นี่ล่ะกูว่าสวยงามมาก Passarinho, um passarinho. Nossa, nossa aqui. Meu Deus. จอด ตรงนี้เลยข้างๆ มีคนมาปั่นจักรยานเล่นมีคุณยายมาบอกว่า ดู วิวธรรมชาติสวยงามสูดบรรยากาศร่มเย็นนะคะนั่งสมาธิเรียนสมาธิ เฮ้ยหายใจได้แบบว่าสดชื่นเต็มปอดมากนะคะทุกคน วิวดีผู้ดีแล้วก็สัตว์ดีด้วยดูนั่นคือค้างคาวแล้วน่ะ เมื่อกี้คือค้างคาวเฮ้ยนี่แล้วก็มีคนมานั่งปิกนิกแบบว่า บนโป่งเขาเรียกว่าโป่งว่าบนโป๊ะ เออนั่งดินเนอร์ท่ามกลางบรรยากาศ ที่แสนสดชื่น เต็มไปด้วยเขาเรียกว่าไงสัตว์สัตว์ป่ามากมายนานา อย่างเช่นกระเทยแรด อย่างฉันเป็นต้นนะคะที่เหลือก็จะเป็นนกน้ำควายป่าไม่ใช่ควายป่าพูดอะไรเนี่ยพูดอะไรเนี่ยกูพูดพูดอะไรของกูเนี่ย มันมีเป็ดน้ำมีแบบว่าไคปิบาร่ามีนกแบบทะเลเต็มไปหมดที่นี่ทุกคนค้างคาวด้วยมึงค้างคาวออกมาไวมากอาเรีย อุ้ยอุ้ยเนี่ย ปลาบินมึงนี่ข้างทางมีขายนี่ด้วยชูโรส น่ากินมาก แล้วก็ป๊อปคอร์น มีแบบว่าคาราเมลกับรสเค็ม คือแบบว่าชูโรสน่ากินที่นี่ขายอะไรยี่สิบบาท เป็นแบบว่าคล้ายๆแบบเออปาท่องโก๋สเปนอะ หิว อืมฉันไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่ฉันกลัวอ้วน แล้วก็ไม่ได้กลัวอ้วนอย่างเดียวนะ มันเป็นน้ำมันที่ทอดมาแล้วทั้งวันทั้งคืนนะ เข้าใจ feel ปะ <laughs> ฉันกลัว สุขภาพ สุขภาพฉันให้มาเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าเงินทองหาใหม่ได้ ความรู้เรียนเพิ่มเติมได้ ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถหาได้ของนอกกาย แต่ว่าแต่ว่าสุขภาพเนี่ย คือต้องอันดับหนึ่งนะคะ ต้องดูแลให้ดีค่ะ สุขภาพสำคัญที่สุดในชีวิตค่ะ เป็นเมืองที่คิดว่า perfect ที่สุดแล้ว ที่สามารถแบบจะใช้การดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขเมืองริโอเดจาเนโรนะครับ งานปาร์ตี้ก็เยอะ บรรยากาศก็ดี อากาศก็ดี อาหารการกินก็คือสุดยอด ผู้คนก็คือยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลา friendly มากและนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเซนกิถึงแบบว่าอยากย้ายมาอยู่ที่เมืองริโอเดจาเนโรเพราะว่ามันสวยงามมาก Quer piro, quero piroca, não quero pipoca.
Ah, não. Não.
<laughs> นางถามว่าเอาข้าวโพดไหม ฉันบอกว่าฉันไม่อยากกินข้าวโพดเพราะว่าคำศัพท์คำว่า pipoca ที่เนี่ยมันเรียกว่าป๊อปคอร์นใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็นคำว่า piroca แปลว่า dick เว้ยแปลว่านะครับ นี่แล้วก็เสียบเข้าไปยัดไส้ตรงนี้ อืม ยัดเข้าไปค่ะ
Oi?
แล้วก็ใส่เป็นเขาเรียกว่า dulce de leche หรือว่าเป็นแบบว่า condensed milk น่ากิน มากยังมาเร็ว
Valeu, amigo.
Boa noite.
Hum.
อืม
Não, você primeiro.
Como? É o primeiro? Tá. Não.
Caralho, sujou tudo. Pede o guardanapo.
Não. หึ
Guardanapo.
ในไทยมีป้ายแบบว่า ระวังช้างข้ามถนนใช่ไหม ที่บราซิลเว้ย ระวังไกปีบาร่าข้ามถนน <laughs> โอ เอ็ม จี ตอนเนี้ยเวลาห้าโมงครึ่งอย่างเงี้ยเนี่ย แต่ว่ามืดแล้วอ่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนแบบสองทุ่ม ทุ่มตอนหกโมงครึ่งในไทยอะ แต่อากาศเย็นมาก ช่วงเนี้ยหน้าหนาวไงทุกคนวิน่ารักนี่ให้ดู มีแบบว่าคุณพ่ออุ้มลูกนี่ที่ลาโกว่าน่ารักจริงๆเลย คุณพ่อ ทุกคนมันเจอไกปิบาร่าด้วยนี่ ตั้งแต่กูเกิดมากูยังไม่เคยไกปีเจอไกปิบาร่าท่ามกลางแบบ its natural habitat อะมันอยู่ในเนี้ยมึง นี่มึงไกปิบาร่า Vem fica de olho, tá?
Rápido.
มึง กูเจอไกปิบาร่า ตาเบเบ้พี่ก็ชิวเลยต้อง มึงกูไม่เคยเจอคาปิบาร่าในชีวิตเลย มันคือการเจอคาปิบาร่าครั้งแรกในชีวิต มึง คาปิบาร่าเลยนะไม่ กูเกิดมากูไม่เคยเจอเลย โอ เอ็ม จี เบเบ้ Nunca tinha visto capibara aqui, meu Deus.
Flash, flash. Não é ruim pra ela.
Não dá flash, não dá pra... ทุกคนกูตื่นเต้นมากเลยตั้งแต่กูเกิดมากูยังไม่เคยเจอคาปิบาร่าเลยอะ มีคนตกปลาด้วยนะครับ นี่ แม่น้ำ ลาโกว ชิง เดี๋ยวไปเก็บจักรยานก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมากินร้านนี้กัน นี่นะครับ ร้านอาหารน่ากินมากข้างๆลาโกวจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมราคา สามสิบ เรียลหรือว่า สองร้อยยี่สิบ ต่อจาน แต่วันนี้เป็นวันเสาร์ นี่นะครับ ร้านสวย ชื่อว่ามันดาริม ไกสโตรเลา ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองชิมกัน เป็นการแบบว่าตกแต่งร้านได้แบบว่าแนว Asian มากๆ Oriental มากๆนะฮะ นี่ให้ดู ประมาณนี้ เฮ้ย นี่อยู่ติดริมแม่น้ำเลยแบบริมทะเลสาบสวยงามมาก Olá, tudo bem? นี่นะครับร้านสวย ชื่อว่ามันดาริม ไกสโตรเลา ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองชิมกัน เป็นการแบบว่าตกแต่งร้านได้แบบว่าแนว Asian มากๆ Oriental มากๆนะฮะ นี่ให้ดู ประมาณนี้ เฮ้ย นี่อยู่ติดริมแม่น้ำเลยแบบริมทะเลสาบสวยงามมาก Olá, tudo bem? สวัสดี อันนี้คืออาหารของหวานนะครับ สวัสดี อันนี้คือแปลเป็นภาษาโปรตุเกสก็คือเทพเจ้า แห่งความสง่างามแล้วความ แบบ แห่งแสงสว่าง แล้วก็รอยยิ้มมันแบบว่าสดชื่น คือสวัสดีจริงๆมันแปลว่าสวัสดีครับ แบบโอ้ยอย่างนี้ไม่ใช่เหรอวะแบบว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่เนาะ อันนี้คือแบบว่าแปลมั่วมาก แก้วแรกของวันของดิฉันนะคะ อาเปโรสปริตเข้าแล้วหนึ่ง เอาแล้ว
Obrigado.
อ้าว อืม Só isso?
Esse.
Ah, tá. Quanto?
Maravilhoso, suave.
É no Chile.
É, de Chile.
ไวน์จากชิลีนะครับนี่ ขวดละพันเดียวเท่านั้นทุกคนไวน์จากชิลี ถ้าเป็นที่ไทยก็เป็นขวดละสองสามพันนะคะ อันนี้ประมาณร้อยห้าสิบเรียลหรือว่าพันหนึ่ง นี่แล้วก็มีอันนี้ด้วย ก็ไวน์ขวดแรกของวันเข้าแล้วค่ะ Bebê então hoje sou beber mesmo อันนี้นะครับนี่เป็นออเดิร์ฟปอเปี๊ยะยัดไส้ปอเปี๊ยะไม่ได้คล้ายๆแบบเป็นแป้งแล้วก็ยัดไส้ข้างในเป็นแบบไส้กุ้งแต่เราจะมาลองชิมกันนะครับ Tipo descanso de festa นี่จะมาลองชิมกันนะครับ อืม อร่อย อืมกุ้งใส่เป็นตัวมาเลยอ่ะ ตัวเยียใส่เป็นแบบว่าเป็นบดๆมานิดๆอันนี้ขึ้นมาเป็นตัวแบบ เป็นเนื้อกุ้งเลยอ่ะ อืมอร่อยมากนะครับมาเสิร์ฟแล้วยังนี่คือเป็น Mariscos Frutos do Mar Grelhado หรือว่าเป็นอารมณ์แบบอาหารทะเลย่างนะครับมันมีเป็นเซตสามร้อยเรียวหรือว่าประมาณสองพันสองร้อยบาทเป็นเซตน่ากินมาก โอ เอ็ม จี แซลมอนนะคะ สองพันนี่คือแพงนะเอาจริงๆแซลมอนสองชิ้น สองพันหนึ่งร้อยบาทหรือว่าสามร้อยเรียวเป็นอารมณ์แบบก่อนกินข้าวก็ต้องถ่ายรูปใช่ไหม A gente tá no restaurante oriental, então é algo cultural. อืม อืมโอเคเลย เนื้อปลากำลังดีเห็นไหมเป็นแบบว่าไม่สุกจนเกินไปไม่แห้งเนื้อนุ่มดีมากขนมหวานนี้นะครับชื่อว่าสวัสดีเป็นขนมหวานแบบว่าเบลเยียมน่ากินไหมแต่ว่าชื่อสวัสดีร้านอาหารแบบ Asian food ก็จะเป็นแบบช็อกโกแลตผสมอะไรบ้างก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวฉันก็จะมาลองกินค่ะ Pera, bebê vai experimentar primeiro. Meu Deus. <laughs> Vai. Go. Gostou?
Hum.
É bom?
Uhum.
เราก็จะมาลองชิมกันว่ามันอร่อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวใส่นี่ด้วยอันนึงนะ
É como um brigadeiro.
อืม อืมอร่อย สวัสดีค่ะ เมนูที่ว่าสวัสดีอร่อยมาก เป็นเบลเยียมช็อกโกแลต วันศุกร์ทีไรนะคะ ร่างชายคันก็คือต้องการแอลกอฮอล์ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นที่ จี แอล เอฟ ค่ะ วันนี้วันศุกร์ออกล่าค่ะ ตอนนี้คือมา free drink กันก่อน ดีมาก Chilean wine นะครับ ก็มานั่งกินอาหารแบบริมแม่น้ำ
Certinho, pode, pode retirar aqui.
นี่ หมดแล้ว
Sim, Zenki.
ที่ฉันฟินสุดๆเลยค่ะ ก็ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วกดแชร์เป็นกำลังใจให้เซนกิด้วย จะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไป
Like, like and subscribe and share.
Is
Like and subscribe and share. I
like like subscribe and share.
like, like, uh, curta, com, com, curta, comenta.
É, curte, compartilha, curte, compartilha e se inscreve.
Like, subscribe and share.
Isso. One drink ไม่มีอยู่จริงค่ะ ขอเสริมก่อนจบรายการ ตอนนี้ดิฉันจัดไปแล้วค่ะ หนึ่งขวดแล้วก็สอง drink เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่ใครพูดว่า one drink อย่าไปรับคำท้าหรือว่าอย่าไปอย่าไปค่ะ เพราะ one drink มันไม่มีอยู่จริง โอเคนะคะโอ้ยหมดเยี่ยมมากอีดอกรอเยี่ยมมานานแล้วเนี่ย นี่คือแบบไม่กลับไปขี้ที่บ้านเลยค่ะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ ก็เป็นไงกันบ้างครับวันนี้พาไปปั่นจักรยานเล่นแบบ เดินดูคาปิบาร่า ดูนกทะเล ดูเป็ดทะเล ดูปลาบิน มีค้างคาวบินแบบบนแม่น้ำที่ลาโกวาตรงนี้ มันไม่ใช่แม่น้ำมันคือ lake เป็นทะเลสาบค่ะ ก็ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เซนกิด้วยเดี๋ยวครั้งหน้านะครับ เดี๋ยวจะพาไปสถานที่สวยๆ งามๆอีกที่อเมริกาใต้หรือว่าทั่วโลกเลย ถ้ามีสปอนเซอร์เข้าก็ดีอะค่ะ จะได้แบบว่าพาทุกคนไปดูวิธีการใช้ชีวิตวัฒนธรรมภาษา หรือว่าสัตว์ป่าต่างๆ นานาธรรมชาติแหล่งสวยงามต่างๆนะครับ เหมือนได้ไปเที่ยวด้วยกันนะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในทริปหน้า เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวแบบตลาด farmer market ที่ประเทศบราซิล Tchau. Vamos dar um passeio na Babilônia.
Best I P A ever.
Yes, four twenty. นี่ ไอ พี เอ เบียร์นะครับ homemade